เนิร์ดรีวิว
ผู้เล่นสี่ห้าหก ยินดีต้อนรับกลับสู่เกม
สวัสดีครับ นี่คือ Nerd Review นะครับ รีวิวสุดท้ายประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมหลังจากที่เราเองก็ดูหนังดูซีรีส์โอ้โห มาตลอดทั้งปียืดยาวหนักหนา แต่ถึงคราวที่ว่าเราก็คงต้องมาพูดถึงเรื่องราวสุดท้ายของปีที่ได้ดูและก็มารีวิวให้ฟังกันนะครับสำหรับซีรีส์ที่ผมกล้าพูดได้ว่ามันไม่ได้เป็นกระแสแค่เฉพาะในโลกออนไลน์เท่านั้น แต่ในโลกออฟไลน์ของส่วนตัวผมเองเนี่ยเราก็ได้ยินเพื่อนฝูงคนรู้จักพูดคุยชื่อนี้กันช่วงสองสามวันวันนี้ก็คือได้ยินหนาหูอยู่อ่ะบ้างก็อาจจะเรียกกันในชื่อเล่นของเขานะฮะน้องโกโกวาซีรีส์โกโกวาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ส่วนตัวผมเราเรียกชื่อนี้ Squid Game เล่นลุ้นตายซีซั่นสองการกลับมาอีกครั้งของซีรีส์ที่ถือว่าสร้าง World Phenomenon ปรากฏการณ์ระดับโลกเลยแหละนะครับตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะดังในเอเชียแหละนะครับดังในไทยเราอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่กล้าคิดว่ามันจะมีฝรั่งที่ get กับอะไรแบบนี้แล้วมันกลายเป็นไวรัลกระแสฮิตไปทั่วทั้งโลกจริงๆนะฮะและด้วยความที่มันเป็น World Phenomenon อย่างนี้แหละที่ทำให้แรงผลักดันในการเกิดซีซั่นสองมันมีสูงขึ้นไปด้วยนะครับและ Netflix ก็พร้อมที่จะสนองกลุ่มคนดูที่กลายเป็นแฟนระดับทั่วทั้งโลกในการที่จะเสิร์ฟ Squid Game ซีซั่นสองมาให้ได้ดูกันนะครับจากการที่ซีซั่นแรกเนี่ยมันจบแบบปลายเปิดเอาไว้ตัวละครซองกีฮุนก็เหมือนกับว่ามีการพูดคุยกับทางคนที่สร้างเกม Squid Game เนี่ยแหละนะครับและพยายามที่จะหาทางที่ว่าพวกแกทำอะไรเอาไว้ฉันจะไปหยุดยั้งพวกแกอะไรอย่างนี้เป็นการล้างแค้นกันไปในตัวนั่นแหละนะครับซึ่งกีฮุนต้องกลับไปในเรื่องราวเนี้ยนอกเหนือจากสิ่งที่ว่าเขาจะต้องมาหยุดยั้งเกมแล้วเขาเองอ่ะจะต้องกลายไปเป็นผู้เล่นใน Squid Game อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมันก็อาจจะได้เปรียบในมุมที่ว่าเขาเป็นแชมป์เก่าเนาะแต่ขณะเดียวกันมันก็ยังมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆที่อยู่ในระหว่างเส้นทางในการเล่นเกม Squid Game นี้และทำให้ซองกีฮุนต้องเจอกับความยากลำบากและนี่คือสิ่งที่พาเราไปสู่จุดที่อาจจะเรียกว่ากึ่งกลางของเนื้อหาที่แท้จริงเพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันจะไม่จบแค่ซีซั่นสองแต่มันจะมีไปต่อถึงซีซั่นสามซึ่งมีการ confirm แล้วว่าซีซั่นสามมาฉายแน่ๆในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นะครับผมมาถึงเวลาในการรีวิวนะครับหลังจากที่ดูจบแล้วผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมเองอ่ะน่าจะเรียกว่าเป็นคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ก่อนที่กระแสจะมาในระดับ worldwide ด้วยซ้ำเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นซีรีส์ที่สนุกนะเป็นซีรีส์ที่เข้มข้นมันมีเรื่องราวของชีวิตคนที่เรารู้สึกว่ามันสามารถพาเราดำดิ่งได้พาเรารู้สึกเสียใจ ในทุกๆ ครั้งที่มันเกิดเหตุที่มันเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่แหละผมว่ามันเป็นซีรีส์เกาหลีไม่กี่เรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออเราดูแล้วเราเราอินไปกับเนื้อเรื่องจริงๆถึงแม้ว่าบางอย่างของตัว Squid Game ซีซั่นแรกเนี่ยมันก็อาจจะยังมีปัญหากับผมอยู่ประมาณนึงอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราว่ากันโดยการที่เราประคองอารมณ์อยู่กับซีรีส์เนี้ยมีความหดหู่แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นซีรีส์ที่นำพาความสนุกมาหาเราได้จนกระทั่งจบตอนที่ เก้า นั่นแหละนะครับครั้งนี้พอมาซีซั่นสองเนี่ยผมเองก็โอเคถึงแม้เข้าใจว่ามันจะมีการจบแบบปลายเปิดเอาไว้เนาะแต่ผมเองก็รู้สึกว่าความคาดหวังที่ทางผู้กำกับฮวังดองฮยุกผมสะกดถูกป่ะนะต้องขออภัยแล้วกันฮวังดองฮยุกเนี่ยต้องเจอแรงกดดันที่สูงขึ้นแน่ๆครับก็เป็นความคาดหวังที่หลายๆคนอาจจะคาดหวังสูงแหละแต่ผมเองอ่ะไม่กล้าคาดหวังเยอะเพราะผมแค่คิดว่าจะต้องทำซีซั่นสองต่อโดยที่ซีซั่นแรกมันมีสิ่งที่ถูกล็อกเอาไว้อยู่ในตัวแล้วอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะลำบากในการที่จะฝ่าตรงนั้นไปนะครับแต่อ่ะก็ลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างพอดูจบปุ๊บถ้าเกิดว่าโดยมวลรวมก่อนคือถามว่ามันเป็นซีซั่นที่น่าผิดหวังไหมผมบอกเลยว่าไม่ใช่ครับมันก็ยังเป็น Squid Game ที่มันมีทั้งสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยแต่ขณะเดียวกันมันก็พาเราไปสู่พรมแดนใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆเช่นเดียวกันในด้านของเนื้อเรื่องด้วยในด้านของเกมด้วยในด้านของตัวละครที่โอเคถึงแม้ว่ามันจะมีตัวละครที่มันมีเซตที่ค่อนข้างจะชัดเจนทั้งตัวก่อกวนตัวส่งเสริมหรือตัวที่ชวนตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราจะเชื่อใจเขาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีหมดแหละในทั้งซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะครับฉะนั้นแล้วมันถูกล็อกระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะพาเราไปสู่อะไรได้บ้างซึ่งในมวลรวมเนี่ยมันก็สนุกแหละแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือตอนแรกกับตอนสุดท้ายของซีซั่นเนี้ยผมว่ามันยืดเยื้อด้วยกันทั้งคู่เลยตอนแรกเนี่ยผมว่ามันก็เกริ่นนำมีน้ำเยอะไปหน่อยส่วนช่วงท้ายถึงแม้ว่ามันจะเป็นซีนแอคชั่นอ่ะมันสนุกไหมมันก็สนุกมันมันมันก็มันแหละแต่ก็รู้สึกได้ของความยืดเยื้อจนเกินกว่าเหตุเราแอบรู้สึกหงุดหงิดกับช่วงเวลาที่มันไม่ถูกทำให้กระชับกว่านี้มันเหมือนกับพยายามทำให้ตอนต้นกับตอนปลายเนี่ยยาวเข้าไว้เพื่อให้คนดูรู้สึกถึงความเต็มอิ่มแต่ผมเองกลับรู้สึกว่าผมไม่ได้อิ่มไปกับมันเท่าไหร่ผมรู้สึกบางทีรู้สึกมากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราพูดถึงในแง่ของการที่เขาเข้าสู่ตอนสองตัวละครซองกีฮุนพยายามที่จะสร้างแผนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเข้าไปคุกวงในตอนแรกก็แค่จะคุกวงในเพื่อจะไปหยุดยั้งตัวการหลักแหละนะครับแต่คุกไปคุกมากลายเป็นว่าสุดท้ายตัวการหลักเนี่ยก็พาเขากลับเข้าไปอยู่ในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เดาได้อยู่แล้วเพราะว่ามันจะไม่เป็น Squid Game ถ้าเกิดคนถ้าเกิดตัวละครนำไม่เข้าไปอยู่ในเกมเสียเองนะฮะคราวนี้เราก็มาโฟกัสแล้วว่าซองกีฮุนจะต้องเจออะไรบ้างในขณะเดียวกันจุนโฮก็คือนายตำรวจความจริงก็คือน้องชายของคนที่เป็น front man ซึ่งถูกกระชากหน้ากากไปแล้วก็คือลีบยองฮยอนเนี่ยแหละนะฮะในการที่จะต้องเข้าไปอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นปมที่เขามีอยู่ในในตัวเองเนาะในฝ้าของคนที่ต้องเข้าไปเล่นในเกมน่ะมันก็ต้องตามน้ำไปกับสถานการณ์ในเกมเนาะแต่ขณะเดียวกันคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องการที่จะเข้าไปหยุดยั้งเกมในอีกทางหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สองเส้นเรื่องที่ผมมองว่าถ้าเกิดเรามองในแง่ของความสมเหตุสมผลมันก็สมเหตุสมผลแหละเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าซองกีฮุนตายไปแต่อย่างน้อยมันก็มีอีกทีมหนึ่งที่กำลังจะเข้าไป support เข้าเข้าไปจู่โจมคนในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่จะรู้สึกว่า part ของเจ้าหน้าที่ มันก็เล่าน้อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยคราวนี้สิ่งที่เป็นประเด็นของของซีซั่นเนี้ยโอเคคือถ้าเกิดภาคที่แล้วเรามองเป็นเหมือนกับภาพของภาพยนตร์เรื่องนึงเราก็อาจจะคิดคล้ายกับตอนที่เราดู The Hunger Game เนาะก็คือการที่คนคนหนึ่งต้องการที่จะมีชีวิตอยู่รอดไม่ว่าจะคาดหวังเงินหรือเปล่าคาดหวังรางวัลที่ปลายทางไหมไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าเขาต้องการที่จะมีชีวิตอยู่รอดซึ่งมันก็มีแนวคิดคล้ายๆกันแหละโอเคมันอาจจะเล่าในแบบที่เวที่แตกต่างกัน Hunger Game มันจะไปทางการเมืองหน่อยแต่ขณะตัวเรื่องราวเนี้ยมันคือเรื่องราวของชีวิตมนุษย์นะครับเรื่องราวของมนุษยธรรมที่แบบว่าตัวเองอ่ะก็มีจิตใจที่รู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนฝูงคนที่เป็นคนรู้จักคนที่มารู้จักกันในเกมเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีหลากหลายตัวละครที่มันการสูญเสียพวกเขาไปอ่ะมันมีผลต่อจิตใจของคนที่อาจจะอยู่ข้างนอกด้วยซ้ำไปอะไรอย่างงี้นะครับอ่าพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บแรงขับเคลื่อนของตัวละครซองกีฮุนมันก็ค่อนข้างรุนแรงแหละแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงรสชาติใหม่ๆขึ้นมาบ้างสำหรับ Squid Game ก็คือมันจะเป็นแนวคิดที่ว่าด้วยเรื่องของอำนาจของเงินตรานะครับว่ามันสามารถที่จะทำให้คนเปลี่ยนแปลงไปได้มากแค่ไหนโอเคมันอาจจะมีกลิ่นบางอย่างที่มันพูดถึงเรื่องนี้ในภาคแรกแหละแต่ในซีซั่นนี้ผมว่ามันเน้นมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยพระเอกเนี่ยก็คือตัวซองกีฮุนเนี่ยไม่ใช่คนฐานะยากจนละเขาเป็นคนที่มีกระตังที่เขาจะสามารถทำอะไรก็ได้แต่ในขณะเดียวกันเงินที่อยู่ในฟากคนทำเกมเนี่ย สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านวอนนะฮะอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่หลายๆคนรู้สึกว่าการเข้ามาเล่นเกมเนี้ยคือเขาต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตความที่เขาพื้นฐานไม่ดีปัญหาทางการเงินที่มันลุมล้อมเขาอยู่อย่างเงี้ยเป็นหนี้บ้างนะครับต้องไปยืมชาวบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับและขณะเดียวกันบางทีก็เงินมันก็เป็นส่วนในการที่จะรักษาชีวิตคนบางคนเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยครับสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าทุกๆตัวละครที่อาจจะมีบทพูดใช้คำนี้กันมีบทพูดเนาะเขาก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเกิดฉันได้เงินเยอะมากพอฉันคงจะสามารถปลดหนี้ได้อย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันไม่ได้หมายความว่าคุณผ่านเกมแรกแล้วรู้สึกว่าเออฉันพอแล้วผ่านเกมแรกปุ๊บอาจจะได้แค่เงินในการชำระบางส่วนเท่านั้นเองแต่ขณะเดียวกันเกมสองเกมสามมันก็มีความเป็นได้ถ้าเกิดเขารักษาชีวิตรอดในเกมต่อๆไปเนี่ยเขาก็ยิ่งได้เงินมากขึ้นคนหารน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นแล้วมันยิ่งเหมือนกับมองเป็นเหมือนกับการพนันอย่างหนึ่งได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดคนเราอ่ะชนะครั้งหนึ่งมาแล้วอ่ะครั้งแรกมันอาจจะฟลุกก็ได้แต่ครั้งสองเฮ้ยเราชนะได้อีกนี่หว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันที่คนจะรู้สึกว่าครั้งสามมันก็อาจจะทำให้เรารอดได้อีกเช่นเดียวกันมันก็เลยเป็นเหมือนกับความรู้สึกว่า challenge ตัวเองมากขึ้นโดยที่มีความคาดหวังในเงินรางวัลที่สูงขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอำนาจของเงินตรานี่แหละมันทำให้พระเอกอ่ะไม่สามารถที่จะโค่นล้มเกมนี้ได้ง่ายๆซะขนาดนั้นนะฮะซึ่งนี่แหละมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแนวคิดเนี่ยที่มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่มาชั่งน้ำหนักกันระหว่างสองจุดเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกดีในมุมของการพยายามที่จะพาเราไปดูมิติตรงนี้มากขึ้นกว่าซีซั่นแรกนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกกับซีซั่นที่สองของ Squid Game นะครับถามว่ามัน ดีกว่าซีซั่นแรกไหมผมพูดเลยว่าไม่ใช่นะฮะถามว่าผิดหวังหรือเปล่า ผมก็พูดได้เลยว่าไม่ถึงกับผิดหวัง แต่แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีซีซั่นสามรออยู่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าซีซั่นสองเนี่ยเราพบปัญหาอะไรบางส่วนของมันและซีซั่นสามเนี่ยมันจะเอาตัวรอดยังไง นี่สิคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นบาร์ที่ยิ่งกดดันขึ้นไปอีก แต่โอเคมันอาจจะมองในสองแง่ได้แง่ที่หนึ่งคือเราอาจจะรู้สึกกับซีซั่นนี้ไม่มากนัก แต่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันซีซั่นหน้ามันอาจจะมีอะไรที่เจ๋งๆหรือเซอร์ไพรส์รอเราอยู่เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันทำอย่างนั้นได้แล้วมันพาเราไปสู่บทสรุปที่โอเคหรือที่ดีไปเลยอย่างเงี้ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ครั้งเนี้ยแค่มองว่ามันก็เริ่มแสดงอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ secure กับการดูซีซั่นสามขนาดนั้น ถึงเวลาที่ต้องมาให้คะแนนกันแล้วล่ะนะครับผมให้ซีซั่นที่สองของ Squid Game ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ยังเป็นซีรีส์ที่สนุกยังมีความน่าติดตามอยู่สำหรับคนที่มีสถานะในการดู Squid Game ซีซั่นแรกมาแล้วนะครับต้องดู Squid Game ซีซั่นแรกมาก่อนแล้วค่อยมาดูซีซั่นนี้นะครับคุณจะอ่ารับรู้ detail แล้วก็สิ่งที่มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่ซีซั่นแรกได้พูดเอาไว้และซีซั่นสองเนี่ยมันเอามาใช้อะไรต่อได้บ้างอะไรเงี้ยผมมองว่ายังไงคุณควรต้องดูซีซั่นแรกก่อนนะครับซีซั่นสองคุณค่อยตามมานะครับและต้องมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะแต่ก็เอาเป็นว่าผมก็จะวางความคาดหวังกับซีซั่นสามในแบบที่ไม่ไม่มากเกินไปแล้วกันนะครับจะได้รู้สึกไม่เจ็บมาก <laughs> ถ้าเกิดคาดหวังมากยิ่งเจ็บมากก็นะและนี่คือทั้งหมดของรีวิว Squid Game Season 2 นะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ Channel NerddoTube นะครับกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกับการใช้ชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตทางการเรียนการงานหรือว่าการอื่นๆใดนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายนะครับให้แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเตรียมรับกองทัพซีรีส์กองทัพภาพยนตร์กองทัพคอนเทนต์อะไรต่างๆใดๆที่จะมีให้เราดูกันในปี สองพันยี่สิบห้า ตลอดทั้งปีนะครับผมและแน่นอนคลิปแรกที่ทุกๆคนจะได้ดูกันของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็จะเป็น The Best Movie and Series นะครับของคุณอ้ำและผมชอบอะไรมากในปีที่ผ่านมาเดี๋ยวไปดูกันไปรู้กันนะครับกับคลิปแรกของปีนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Nerd Review สวัสดีปีใหม่ครับ